ครับวันนี้ก็มาตามดูงานประจำช่างเซ้งนะครับอ่าวันนี้เกี่ยวกับเทอร์โบกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับอ่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆอ่า เทอร์โบที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นเทอร์โบนิสสันนาวาร่าอ่านะครับ ก็รถจอดอยู่ด้านนอกนะครับ ก็เปลี่ยนยกลูกใหม่ไปเลยนะครับ เพราะว่าซ่อมไปซ่อมมาทำท่าจะไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ลดอายุการใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับอ่ะเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ก็รถคันนี้เป็นลูกค้าประจำช่างเซ้งนะครับ ของเก่าเคยมายกคลัตช์อ่า น่าจะนานและพักใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ช่างก็แนะนำเรื่องชุดแก้ระบบเทอร์โบแก้ วี จี เอส นะครับ ตรวจเช็คแล้วของเดิม เทอร์โบ boost เกินเยอะอ่านะครับ ถ้าคนขับรถโหดๆนะครับ ป่านนี้น่าจะพังไปแล้วนะครับ สาเหตุที่ boost เกินเยอะคือ นี่นะเข้ามาดูใกล้ๆนะ คีบนี้ไม่ขยับเลยนะครับ แล้วก็มีรอยฟันอยู่ข้างในนะครับ อาการนี้ก็คือเทอร์โบโข่งบวมคีบติดอ่านะครับ ไอเสียส่วนเกินแทนที่จะเปิดมันก็เปิดไม่ออกนะครับ เรามาดูตัวใหม่นะครับ จริงๆถามว่าซ่อมได้ไหม ก็ ซ่อมไปซ่อมมาบางทียกลูกใหม่มันจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ได้เทอร์โบสดๆนะครับ อันนี้ก็ใช้งานมาหลายปีแล้วอ่านะครับ ถ้าเป็นกิโลก็เป็น น่าจะสองแสนบวกลบอ่านะครับ เสร็จปุ๊บก็มาดูนี่นะอันนี้โข่งนะ มันจะมีคีบ เห็นชัดไหม เอ่อสมมุติว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องคีบจะขยับเปิดนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราทิ่มคันเร่งมิดนะครับ อยู่ที่ว่า boost เทอร์โบจะ boost เท่าไหร่นะครับ สมมุติสเปคโรงงานมา ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ ยี่สิบห้า ปอนด์คีบก็จะเปิดฟึบเปิดสุดเลย เห็นนะ อ่า เสร็จปุ๊บพอเวลาเรายกคันเร่งฟับ อ่าคีบแปรผันนะครับ ก็จะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่พอคีบติดอ่านะครับ อันนี้คีบติดอ่า ในจังหวะปิด นะครับ ถ้าเราขับช้าๆ boost ไม่เกินนะครับ ก็วิ่งได้ แต่ถ้าหากว่า เราจังหวะโยกแซงกระแทกคันเร่งนะครับ boost ไปประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วเรายกคันเร่งไวๆนะครับ พักเดียวฟับเลยนะครับ อาจจะมีแกนขาดแกนฟาด แกนคด อ่านะครับ แยกร่างกันเลยก็มีนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นเทอร์โบโข่งบวมคีบติดอ่านะครับ ส่วนเรื่องใบก็ตามธรรมชาตินะครับ มันก็ต้องมีหลวมมีรุนมีสึกเป็นเรื่องธรรมชาติอ่านะครับ ก็พอดีลูกค้าจัดเซ็ตยกลูกใหม่ อ่า อันนี้ช่างเอาโข่งใหม่ๆมาให้ดูนะผ่าให้เห็นไส้ในนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ นี่นะครับ จะขยับได้เลยกิ๊ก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 นะครับ ก็คันนี้อ่ายกคลัตช์กับช่างไปอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณน้าสักนิดนึงแล้วกัน ฟาบ อ่าคุณน้าขออนุญาตทางนี้อ่ามาหน้ารถเลยแล้วกันอ่านี่นะครับชุดอะไหล่เก่า
อ่าตามมา
อ่าตามมาตามมา สัมภาษณ์คุณน้าหน่อยคุณน้าสวัสดีครับคุณน้าอะไรเอ่ย
ครับ พิเชษพงศ์
พิเชษนะอยู่อยู่แถวไหนครับ
พิเชษ อยู่หมู่บ้านคันที่ครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองนะ
อ่าอ่างศิลา
ก็ ชุดก่อนมาทำคลัตช์
ใช่
นานยังช่างจำไม่ได้
ทำคัดประมาณปีเศษๆ
ปีกว่า
ประมาณปีครึ่ง
อ๋อครับก็ใช้งานได้ดี
ดีครับ
นิ่มดี
นิ่ม
อ่าโอเคก็ช่างก็แนะนำเรื่องเทอร์โบ
ครับ
ตอนนั้นน่าจะตรวจเช็คแล้วเนาะ
ใช่ใช่
พอดีมันรถมันหลายคันช่างก็จำไม่ค่อยได้แล้วช่างก็แนะนำว่าให้ขับถนอมถนอมไปก่อน ก็คุณน้าถนอมมาได้ปีฝ่านะ
ครับ
<laughs> ก็วันนี้มาเปลี่ยนเลยตัดสินใจเปลี่ยนเลยครับก็เดี๋ยวจะอยู่ในขั้นตอนออก
ครับ
test นะครับส่วนเทอร์โบก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยอันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะมีแผ่นบางอีกเพราะว่าจะมีขั้นตอนการจูนอะไรอีกอ่านะครับเอากำลังแรงม้าตามใจคุณน้าเลยนะครับเสร็จปุ๊บช่วงนี้ช่างก็จะนำเสนอพวกระบบเซ็ตช่วงล่าง เซ็ตช่วงล่างก็จะมีโช้คหน้าโช้คหลังแหนบกันโคลงอะไรพวกนี้นะครับช่างเซ้งก็ รับดูแลนะครับที่มันเป็นรถกระบะนะครับถ้ารถมีอาการโยนย้วยหรืออะไรนะครับก็จัดงบมาให้ช่างนิดนึงวันนี้ คุณน้าเขาบ่นว่ารถคุณน้าเขาแข็งทั้งทั้งที่ตัวรถเป็นสี่ประตูนะครับช่างก็เลยพาไป test รถในร้านช่าง รถหลังคาเอาไว้สำหรับซื้ออะไรหน้าฝนคุณน้านั่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
นิ่มครับเหมือน นิ่มเหมือนรถเก๋งเลยอะ
นิ่มเหมือนรถเก๋งเลย <laughs> ครับก็เดี๋ยวยังไงคุณน้าก็ขับ test รถนะวันไหนอยากใจนี่ก็เอารถมาจอดไว้ช่าง
นะฮะ
มันต้องไล่ไล่โช้คหน้าโช้คหลังไล่แหนบแหนบนี่ไล่ทีละแผ่นเลยนะแล้วก็พวกกันโคลงอะไรพวกนี้นะครับแล้วรับรองว่าจะได้เหมือนรถช่างเลยนะอ่าโอเคก็ขอบคุณมากนะครับคุณนะเดี๋ยวยังไงมีขั้นตอนการ
โอเคครับ
test อีกอ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับลูกค้าประจำเข้ามาดูใกล้ๆ
อ่า
นะครับก็ยกลูกใหม่ไปเลยนะครับพร้อมแก้ระบบอ่านะครับก็ช่างเซ้งดูแลให้อ่านะครับตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนก็จัดการให้อ่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไป test boost กันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอันนี้คุณน้าก็ยกคลัตช์ไปปีฝ่าแล้วนิ่มเนียนใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ มาจัดเทอร์โบลูกใหม่ไปเลยนะโอเคขอบคุณมากครับ